เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง UID เติมง่ายไม่ต้องรองานแพ็คเข้าทันทีและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ UG Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมต้อง thorpido นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทีม อะไรวะนะครับ ก็เป็นหนึ่งในทีมที่เล่น Valkyrie Cup แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเข้ามาถึง รอบ 16 ทีมแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นชื่อ ตัวละครเซิร์ฟกิลอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับชื่อโนกนะครับ อยู่คอนเนล่าสี่ครับยูอัลติเมทเอฟโฟ เดิมนะครับก็คือออลิแฟนตอนนี้
อืม ครับ
ผมก็เล่นตัวชื่อโนบเลยครับตามชื่อ NOVE
โอเค คือจริงๆจริงๆชื่อนี้อยู่แล้วป่ะฮะ หรือว่าเป็นชื่อในเกมเฉยๆอะไรเงี้ย
ชื่อนี้เลยนะ
อ๋อ มันแปลว่าอะไรฮะ ชื่อแปลกมาก
โนบมาจากเดือนพฤศจิกครับ NOVE November
อ๋อ โอเค แสดงว่าเกิดเดือนนี้เลย
เดือนหน้าเดือนอีก2 เดือน
อ่า ทำไมถึงมาเล่น Ragnarok Origin ฮะ
ก็เพื่อน ตามเพื่อนมาเล่น
อืม แล้วก่อนหน้านี้เคยเล่นเวอร์ชันอื่นไหมฮะ
เคยเล่น LX LM อะไรพวกนี้
อืม โอเค เหมือนกันเลย ทีนี้ เวลาเรา คัดเลือกทีมอ่ะ คือ เราคัดเลือกสมาชิกยังไง หรือว่าเป็นเพื่อนๆที่เราแบบเล่นด้วยกันประจำอยู่แล้วฮะ
ทีมที่ผมอยู่ด้วยตอนนี้ก็คือมันเป็นทีมที่ว่า ผมกด solo rank
อ่า
ไปแล้วเจอคนในเซิร์ฟแล้วคนรู้แบบชื่อคุ้นอยู่ในเซิร์ฟผมว่าชวนว่าเล่นด้วยกันไหม ก็จะแบบมีสองคนปุ๊บแล้วก็กดไปเรื่อยๆก็มีสามแล้วก็สี่แล้วก็จนครบทีม
อืม
แล้วก็นั่งเก็บ
อ่า
rank เรื่อยๆเรื่อยๆช่วยกันเก็บแต้ม
โอ้แสดงว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วย
บางคนก็แบบรู้จักกันบางคนก็แบบ
อืม
รู้จักกัน ตอนอยู่ใน rank เลย
อ๋อ แล้วอยู่ในกิลด์เดียวกันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
อยู่ในกิลด์กันสี่คน
อ๋อ ก็จะมีคุณโนฟ คุณชานชานฮูฮุ
แต่ทุกคนนี่ไม่ได้อยู่อะ
อ๋อ เขาอยู่กิลด์อะไรฮะ
เขาอยู่มูลไลท์
อืม แต่ว่าที่เหลือคุณโนอาโนโฮปแอนตี้ดิวก็คืออยู่
อยู่ด้วยกันมันเลย
อืม แล้ว ทำไมเก็บแต้มได้เยอะจังอ่ะเพราะว่าผมเห็นอันดับนี่คือแบบรู้สึกจะ ได้อันดับ3เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
แล้ว
เก็บแต้มได้เยอะ
อืมทำไมเราได้แต้มเยอะจังอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่เรากดด้วยแบบ บางทีก็กดตอน6 โมงบางทีก็กด ตอน4 ทุ่ม
อืม
แต่ช่วง4 ทุ่มเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่มานั่งเล่น4 ทุ่มเพราะว่าไม่ว่างกัน
อื
อาจจะแบบอาจจะเจอทีมที่บางทีก็อาจจะเจอ
ม
AFK บ้างบางทีก็อาจจะแบบ เจอ คนที่ กดคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ
แบบกดมาปุ๊บแล้วก็แบบมี
ก็คือ
AFK ด้วยแล้วก็ อาจจะเป็นตัวเด็กอะไรอย่างงี้
อื
บางคนก็แบบ
ม
เล่น combo อาจจะลอง combo ก็อาจจะไม่ได้ แบบยืนได้นานขนาดนั้น
อืมโอเคแล้วปกติคุณโนบเล่นแบบ เป็นตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมเล่นก็จะเป็น ตำแหน่งที่ มันเหลืออยู่ในทีมอะครับ <chuckles> ก็สมมติว่าโดนแบน
ตำแหน่งที่เราอยู่ในทีม อ่า
พระใช่ไหมครับโดนแบนพระที่บินได้ก็ อาจจะไปนั่งเล่นตัวที่ ทีมเลือกมาแล้วปุ๊บแล้วมันขาดตัวไหนผมก็เลือกตัวนั้นแหละ
อืม แล้วส่วนมากเราเล่นตัวอะไรฮะที่แบบ เราจับ
ส่วนมากที่เล่นเลยนะผมจะเล่นเป็นพ่อค้าพ่นไฟ
อืม
พ่อค้าขี่หุ่น
มันดียังไงฮะมันถึกเหรอฮะ
มัน ถึกแล้วก็มีสตัน แล้วก็มันสามารถขัดจังหวะได้แล้วก็ทำจังหวะเปิดได้ในหลายๆสถานการณ์
อืม อืมแล้วสมมุติว่าเราเลือกแบรนด์อะ ตัวไหนที่ เราจะเลือกแบรนด์เป็นอาชีพแรก
ต้องเป็นพ่อค้าขี่ยาอยู่แล้ว
อ๋อ
ทุกทีมไม่น่าจะเลือกแบนทีม อันนี้เพราะว่า มันค่อนข้างโกง
อืมมันโกงไปใช่ไหมแล้วไนท์ฮอกอะฮะไนท์ฮอกยังไม่โกงเข้าพ่อค้าขี่ยา
แอผมนี่เรียกได้ว่าโกงแต่ก็ยังพอรับมือได้อยู่
อืม โอเคแล้วคุณอ่ะอย่างเช่นถามสมาชิกในทีมมาดีกว่าคุณอย่างคุณชานฮู้ฮู้อย่างเงี้ยเขาจะเล่นแบบเป็นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่นี้รู้สึกว่าเขาจะเล่นเป็นตำแหน่ง เขาก็น่าจะ เป็น support ที่ พร้อมมาอยู่แนวหน้าเสมอ
อืม อ่ะแล้วคุณโนอาล่ะฮะ
โนอานี่เขาเล่น support แล้วก็เขาก็เล่น damage ได้บ้างครับ บางตัว แบบถ้าแบบมันต้องเปลี่ยน
อืม
comp จริงๆก็อาจจะสลับตำแหน่งกันได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า ทีมที่อยู่ตอนนี้ก็น่าจะเล่นกัน เกือบทุกตัวที่แบบเล่นกันประจำ
โอ้ดีเลยคือแบบเราสามารถ
แบบสลับกันได้
สลับกันได้เนาะแล้วคุณโนโฮป ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกคนก็คือสามารถเล่นได้ เกือบหมด
อืม แล้ว พอมาถึงคาดหวังไหมว่าเราจะมาถึงรอบ16ทีมได้
ผมว่าน่าจะหวังไปอยู่ top 8นะครับ
อ่า เพราะดูจากคะแนนที่คนทายผลเนี่ยก็ เททางฝั่งทีมอะไรวะเยอะเหมือนกันนะฮะ
เขาเทมา
75%เลย
เขาเทมาแบบว่าเต็มที่
อ่าแล้วเวลาเราเล่นน่ะเราเล่นในคอมหรือว่าเล่นในมือถือหรือเล่นใน iPad อะฮะ
ตอนนี้ผมที่เล่นอยู่ก็จะเป็นเล่นในคอม
อืมมันจะลื่น
ตอนนี้มันปรับอยู่แล้วก็มันสามารถเลือกกด แบบเล็งศัตรูได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ย
อืม แล้ว ถึงตอนนี้นะ ทีมไหนที่ เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากเจอเลยแบบทีมนี้มันแบบเฮ้ยมันเก่งว่ะเราขอไม่เจอทีมเนี้ยมีบ้างไหม
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทีมไหนที่เก่งกว่าหรือผม อ่อนกว่าทีมไหนเพราะว่าแบบทีมที่เจออยู่ ที่แบบผ่านมาในตอนเนี้ย
อืม
ผมยังไม่เคยเจอเลย
อืม ยังไม่เคยจะเจอตึงๆเลย
ใช่แต่เขาเห็นว่าเห็นแบบ เสียงเล่าลือบอกฟอร์วอร์ดนี่ตึง
forward นี่ อันดับหนึ่งนะรู้สึกว่าจะยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ใช่ฟอร์วอร์ดนี่น่าจะตึงมืออยู่แต่ก็ต้องลองเราก็ต้องลองเจอดูก่อนว่า
อื
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ม ทีมต่อไปที่จะเจอคือ Freedom ซึ่ง Freedom ก็อยู่พอนเทล่า4เหมือนกันรู้จักเขาไหมฮะคุณวาซาบิอะไรเงี้ยฮะ
ก็มีการคุยกันในกิลด์นะใครแพ้โดนเตะออกกิลด์ <laughs> คุยกันเล่นครับคุยกันเล่น
<laughs> อ๋อโอเค เหมือนกับเราได้เจอแบบเพื่อนที่อยู่ในกิลด์เดียวกันอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะแบบ นะ เกรงใจกันนิดนึงใช่ไหมแต่ว่า
ก็
ในเกมก็คือใส่กันสุดอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ก็รอดูวันจันทร์แล้วกัน เป็นยังไง
อืม แล้วปกติคุณนบเติมหนักไหมฮะ CP ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมเติมไม่เยอะครับ
อืม
เติมแค่แบบพวก weekly แล้วก็ monthly เฉย
อืม แล้วตอนนี้ยังเล่น Sage อยู่
ใช่ครับเล่นเสร็จ
ทำไมเราไม่แบบไปลองเจเน่หรือ อะไรนะ Shadow Caster ที่มาใหม่อะไรเงี้ยฮะ มัน
อืมผมมามีแค่การ์ดเวทเลย
อ๋อเรามีแต่สายเวทใช่ไหมต้นไม้เวทมันก็ไม่ค่อยแบบ damage แรงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ผมแบบ อยู่ตรงนี้แหละที่เกียจไปแล้วเดี๋ยวรอไว้อาชีพที่แบบน่าสนใจมาเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน
อืมแล้ว จริงๆผมอยู่ Quarter นะแต่ว่าตอนนี้อยู่ OnlyFans ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไม มาตี Quarter บ่อยจัง
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผม
อ๋อ
ก็
ตามเขามา
เดินไปเดินมาแบบหาบ้านเรื่อยๆแต่ ผมก็โดนตีมาเหมือนกัน
อืม โอเค
มันอาจจะเป็นแบบช่วงจังหวะที่ว่าเฮ้ยเราเดินไปบ้านนี้แล้วจะเอกทีมนี้พอดีนะ
อืม โอเค แล้ว คิดว่า สมมุติว่า เราสามารถที่จะบอก GM ได้อย่างหนึ่ง เราอยากจะให้เขาแบบ แก้อะไรหรือเพิ่มอะไรในเกมบ้างไหมที่แบบเฮ้ยแก้ตรงนี้ให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะดี
แก้อะไรแบบโอ้แก้มันแก้ยากด้วยดิ
ได้ครับอะไรก็ได้
อยากให้อาชีพแบบมัน balance สักนิดนึง
อ๋อเรื่อง balance ใช่ไหม เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ตอนนี้อาชีพที่แบบแรงๆเลยของ PVE ก็ น่าจะเป็น Shadow Caster นะที่มาแรงมาก
อืม ก็
แต่ว่าแต่ละอาชีพก็มีหน้าที่ของแต่ละอาชีพแหละ
คิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงสมมติ มันจะมีอาชีพ ข่าวลืออย่างเช่น Gunslinger จะเข้ามา คิดว่า
ก็คิดว่า มันก็คือกายภาพ <chuckles>
<laughs> เออมันก็เป็นกายภาพนะแต่เราเล่นเวทใช่ไหม
คือกายภาพก็ Shadow Caster บางคนก็อาจจะโลเล แบบไป
อืม
Gunslinger
โอเคแล้วถามเรื่องเวลาเราเล่น Valkyrie ครับอะ เราเล่นกันยังไงคือเพราะว่ามันมีธงตรงกลางใช่ไหม เรา
ใช่ใช่
เวลาเราตีคือเราเน้นธงตรงกลางเลยหรือว่าเราตีข้างๆก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เราก็พยายามโซนให้มันได้พื้นที่ก่อนพอได้พื้นที่ เราก็ ค่อยเก็บธงนะ
อืม
คือธงไม่ต้องรีบเก็บขนาดนั้นนะมันแค่ เราต้องชัวร์ว่าเราจะเก็บได้
อ่าเคลียร์คนก่อน บรรยากาศเป็นไงครับพอเทล่าสี่ตอนนี้มันรวม4 5 6ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับ
บรรยากาศนี้
ตอนแรกผมเล่นอยู่เซิร์ฟห้าก็คือก็ หน้าบอส เหงาเหงา
อ่า
<chuckles> พอมาเซิร์ฟสี่ตอนนี้สี่ห้าหกรวมเซิร์ฟก็ ตอนที่มันยังเป็น PR แบบสามอันดับก็ ล่าบอสกันแบบ โอ้โหติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ตอนมันปรับมาใหม่ก็ถือว่า
ล่างง่าย
โอเคล่าบอสสบายขึ้น
โอเค
บรรยากาศก็น่าจะดีแหละมั้งไม่มี
อืมแล้วทำไมชื่อทีมชื่ออะไรวะทำไมเราคิดชื่อไม่ออกแล้วเหรอ
ตอนแรกตั้งว่า บัตเตอร์เบียร์
<laughs> อ่า
แล้วผมก็เห็นมันมีปุ่มเอ้ย rename ได้ ผมก็เลยลองพิมพ์ไปว่าอะไรวะ ปุ๊บกดมันไม่ไปเลยแล้วก็แก้กลับไม่ได้
อ้าว <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นเขาเรียกอะไร accident accident
ก็เลยได้ชื่อทีมนี้มา
อืม แล้วทำไมตอนแรกใช้ Master Beer ล่ะฮะ
บัตเตอร์เบียร์แบบหิวอะหิวเบียร์
อ๋อ โอเค ก็ มีอะไรฝากถึงคนที่ เขา เชียร์เราหรือว่าแบบเอ๊ะเขาแบบ เข้ามาทายผลให้เราหรืออย่างเงี้ยฮะลองฝากถึงทีมที่คนที่ติดตามนิดนึงฮะ
ก็ ผมและทีมผมก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันนะครับ
โอเค
จะพยายามเข้าไปรอบลึกๆให้ได้
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ติดตามให้ ไปถึงรอบนู่นเลยฮะรอบชิงเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณนพมากๆครับ
นะครับผมครับ
สวัสดีครับ